ดีอย่างคุณลุงคุณตาพูดได้92 ปี แต่ว่ามีความจำ
มาจากรายการครอบครัวข่าวเด็กครับ
ตาครับ
ทั้งสองรอก่อน
ได้ยินไหมคะน้องถูกเขามาช่วยมาเยี่ยมนะคะ
อันนี้หนูอ่านประวัติเนี่ยประวัติจะอยู่บนข้างบนเนี่ยว่าคนไข้ชื่ออะไรได้รับอุบัติเหตุอะไร
คุณลุงครับ ผมมอบตังค์คุณลุง1,000นะ ผมมอบตังค์ให้คุณลุง1,000นะ ครับผม ครับเก็บไว้นะลุงนะ
นี่ลุงคุยได้ลุงคุยเก่งนะคุยได้
แปดนะคะเรียนอยู่มอะไรครับ
แปดนะคะ
ใครจะมอบอ่ะ มามอบเลยนะ เอาไว้ใกล้ลูก1,000 บาทนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเลย
ได้
ขอบคุณครับก่อนเร็ว
เดี๋ยวผมคุยพี่พัฒน์เอง
เขาจะไม่ค่อยนี่อะค่ะแต่ก็คือ
เสรีก่อนผม
ตัวนี้อยู่ที่ยาวเลยนะ
ผมก่อนไป บ้าน
ตัวเล็กกัน
ให้ เฮลิคอปเตอร์ เชียงคำเนี่ย เอาอาหาร ไป มีบัวผู้
จำไม่ได้
ได้ยัง ได้ยัง
คุยก่อน
ไม่ได้สตังค์
ก็แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่แอบรักเธออยู่เธอคงรู้ดีส่งยิ้มให้ก่อนส่ง
ไปกินข้าวต่อ
ไม่ได้มา
โอเคค่ะ จะอีแนะนำตัว
พอแล้ววันนี้แค่แรก หัวใจของเธอ และเบอร์โทร โอ้โอ้ สนุกกันเยอะๆเลยนะคะ ได้ยินเสียงหอสายแบบ แต่เบอร์นี้ก็ได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลง
Ladies and gentlemen,
ขึ้นนำเลยขึ้นนำ
welcome to the concert. Let's sing along together.
ที่เหลือก็ยิ้มครับ อ้าว